มาเด้อจ้า มากินเมี่ยงเด้อจ้าพี่น้อง เมี่ยงปลาทูจ้าพี่น้อง เมี่ยงปลาทู ปลาทู แล้วก็มีกุ้งค่ะพี่น้อง มีกุ้ง มีลูกชิ้น ผักสดๆพี่น้อง ผักสดๆ อืม น่ากินมากเลยพี่น้อง น่ากินมากเลยจ้ะ อืม น้ำเมี่ยงพี่น้อง น้ำจิ้มเมี่ยงพี่น้อง อืม น้ำลายไหล น้ำลายไหลพี่น้อง น้ำลายแตกเนาะ มาเด้อจ้า มาเด้อจ้า ยั่วๆจ้า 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 เส้นหมี่ลวกพี่น้อง เส้นหมี่ลวก อืม พี่น้อง มาเด้อจ้า มาเด้อจ้า ผักสดๆพี่น้อง ผักสดๆ มาเด้อจ้า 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 อืม น้ำลายไหลพี่น้อง น้ำลายไหล